สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสองฮวงจุ้ยดวงจีนครับ วันนี้พูดถึงเรื่องเอ่อ เฮงสัวเรียกว่าลักษณะวิบากเนี่ย เฮงสัวนะมีหลายอย่าง นะ ที่เห็นได้บ่อยไม่แต่มี มีจั่ว หรือประตูอ้วกที่อยู่ข้างๆของเรา อาจจะซ้ายอาจจะขวาก็จะแบบนี้ อ้วกอยู่ฝั่งซ้ายของบ้านเรา อยู่ฝั่งซ้ายมันก็จะเห็น แหลมๆของของอ้วกเนี่ยเทงเข้ามาตรงนี้ บ้างนี้นะ ก็คือ ตรงที่เห็น เฮงสัวนะ มันอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็เป็นตะวันออกด้วย ใน วิชาฮวงจุ้ยนะตะวันออก จะเป็นตัวเทงแล้วอยู่ฝั่งซ้ายด้วยจะเป็นตัวเทง ลูก ลูกชายคนโต แบบนี้นะ ลูกชายคนโตก็จะ มีข้อ อ่าข้อเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นแต่ ปีปีกระต่ายเพราะนี่ เพราะตะวันออกเกิดปีกระต่ายนะ เพราะนี้ก็ว่า เป็นบ้าน แห่งสัวที่กระทบถึงลูกชายคนโต